น้องมอสทำอะไรครับ
แบบนั่นน่ะ
แล้วไปตัดของเขาได้ไงครับ
ของผมเอง
ของใครครับ
ของผมผมปลูกเอง
ใครปลูกครับ
ผมปลูกเอง
จริงเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ไหนดูสิครับ
นี่ค่ะ
ไหนคะ กินได้ยัง
ยัง
รู้ได้ไงว่ายังกินไม่ได้
มันแข็งอีก มันต้องนวลก่อน
มันนึ่งนวลก่อนเหรอ
ใช่แล้ว
ปลูกตั้งแต่เมื่อไหร่คะเนี่ย
นานแล้วค่ะ
ตั้งแต่น้องอยู่ปอไหนคะ
ปหนึ่งครับ
แล้วตอนนี้น้องอยู่ปอไหนคะ
ปสอง
รู้จักกินไหมกินเป็นไหมนะ
ไม่รู้
เคยกินไหม
ไม่เคย
นี่เป็นครั้งแรกเนี่ยที่จะได้กินแล้วก็เป็นของที่ปลูกเองด้วยนะเนี่ย ภูมิใจไหม
ภูมิใจ
ครับไปไหน ฮะ ครับไปไหน
ไม่รู้ค่ะ
แล้วนี่ใครทำทรงผมให้นี่
ทำเองค่ะ
ทำเองค่ะ
ในที่สุดก็ได้กินน้อยหน่าแล้ว อุ้ยน่าอร่อยจริง
แล้วกินเป็นไหมคะนั่น
กินไม่รู้ด้วย
ลองแบะดูเอาแบะแบะออกมา มันไม่ได้ <laughs> เรื่องขนาดนั้นพี่มอส อ่ะ
ทำไมเนี่ย
แล้วก็กินในส่วนที่เป็นสีขาวค่ะ
เดี๋ยวตั้งอันนี้ก่อนนะ อันนี้อ่ะ
อ่านั่นแหละกินอันนั้นแหละ
อันสีสีขาวมันน่าอร่อยไหมอ่ะ
ก็ลองกินดูสิ เออ
กินสีไม่ได้เรื่องแล้ว
ฝี ฝีมือตัวเองนะกินดูอ่ะ
ไม่ได้เรื่อง เรียก
เป็นไง
บ้านผมมันยัง
อร่อยไหม เป็นไงเป็นไงอร่อยไหม
ไอ้นั่นบาราซา
ฝีมือตัวเองอร่อยไหม
อร่อย
เป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงคะ
บาราซา หวานหวานบาราซา
โอ้ เม็ดตั้งไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเราจะเอาไปเพาะต่อเม็ดอ่ะ
นี่บาราซา
โอ้โห น้องมอสก็กินไปอย่าง
บ้านเขาคือบาราซา
สำราญใจนะคะ
กินเปลือก
เอา เอาลีลาการกิน เอาลีลาการกินของเธอ
บาราซาเลย อืมน่าอร่อย อ้าวอร่อย
กินอย่างอร่อยอร่อยนะ กินเข้าไป